นี่ครับ ช่วงนี้ก็ ขึ้นซัดชายฝั่งดีครับ ก็จะได้ปู นะครับมีปูริมชายฝั่งแน่นๆเลยนะ ก็ตัวใหญ่ก็ได้ได้ขายครับ แต่ว่าตัวเล็กก็ได้ปล่อย ก็ได้เอามาปล่อยที่นา นะครับช่วงนี้ ลูกปู ไม่เคยต้องซื้อครับ มีเข้ามาเองตามริมชายฝั่งเลย เดี๋ยว จะเริ่มถ่ายทำให้ดูนะครับเดี๋ยวว่าจะไปถ่ายตอนไปดักปูให้ดู ริมชายฝั่ง ช่วงนี้ช่วงหน้ามรสุมคลื่นซัดชายฝั่งครับก็จะได้ปู ได้ลูกปูเนี่ยมา ปล่อยเยอะแยะเลย มัน พัดขี้เลนมามันก็ปูมันก็มาด้วย นะครับมีตัวใหญ่ตัวเล็ก นะ ความอุดมสมบูรณ์ครับของชายฝั่งจันทบุรี ที่ยังไม่เจอปลาหมอคางดำนะครับ ทำการมัดกันครับ เมืองปัก โอ้ยมีไข่แน่นๆเลยครับ นี่ได้ไข่ ทำการมัดเลย ถ้าปูไข่แล้วก็มัดขายได้เลย ถ้าปูมันยังไม่มีไข่ แล้วก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ปล่อยใส่ในนา ให้มันไปสร้างไข่ก่อน เพราะว่าปูนี้มันผสมพันธุ์แล้วมันลอกคราบเป็นปูตัวเมียแล้ว ช่วงนี้ก็เข้าฤดูกาลของปูไข่แล้วนะครับ ก็จะเริ่มมีปูไข่ออกมาเยอะพอสมควร แต่ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ เยอะมากจริงๆจะต้องเป็นช่วง ปลายกันยาตุลาครับ ก็จะมีปูไข่ออกมา ให้ได้จับเยอะเลย ส่วนปูไข่นอกกระดอง ถ้าเราเจอเราก็ปล่อยครับ เพราะเขาต้องไป ปล่อยไข่ขยายพันธุ์ ตามธรรมชาติครับ นี่ครับ ปูแน่น แน่นปากเลยนะ ปูชายฝั่ง โอ้โอ้ ปัญหาเดิมอีกแล้ว ปูชอบกัดกาบ เอ้ยอย่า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  ถ้ามันกัดกล้ามตัวเองมันจะเหลือกล้ามเดียว แล้วราคาไซส์ปูมันก็จะลดลง เอ้ยอย่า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  นี่ครับ นี่ครับ นี่คือจำนวนปู ที่เราไป ดักมาก็เก็บมาครับ ตามชายฝั่งแล้วก็ ในร่องน้ำที่มันวิ่งมาจากน้ำทะเลครับ นะครับจะได้ลูกปูเนี่ยเยอะเลยนะ เนี่ยลูกปูลูกปู โอ้ยโอ้ยมันจะกัดกันนะ เนี่ยครับลูกปู ผมถึงบอกว่าผมไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้ซื้อลูกปูมาปล่อย ลูกปูมันมีมาตลอดเลยครับ แล้วก็ แล้วผมก็ไม่เคยให้อาหารปูด้วย ก็ปล่อยไปมันก็หากินตามธรรมชาติแบบนี้ครับ เพราะน้ำมันวิ่งตรงมาจากทะเล เดี๋ยวเรามานับดูครับว่าได้กี่ตัว เราได้ลูกปูไปปล่อยนะครับ ตัวนี้ยังเล็กอยู่ นับหนึ่ง อะไรตรงที่ขีดขีดเนี่ย นับสอง นับสาม ว้าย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  เนี่ยครับตอนอยากให้ดูมันมันก็จะกัดกันแบบนี้ นับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ยมันจะกัดกันแน่ๆเลยเดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนดีกว่า สิบตัวละ สิบละ เอ็ด ยังอยู่โดนกกอยู่ในนั้น นี่มัดแล้วใส่ถังครับ โอเค สิบสอง สิบสาม น่าจะเป็นลูกปูสิบสามตัวแล้วครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าที่เหลือนี่มันจะ แข็งพอที่เราจะได้ขายไหม หรือเราจะต้องปล่อยมีอีก ทำการเช็คมัดกันครับ มามาจะกัดกันอย่างเดียว นั่นไง โอ้โอ้โอ้ นี่คือข้อเสียของการอยากถ่ายทำครับ ถ่ายทำ YouTube แล้วก็จะ ว่าอาจจะมีโอกาสที่ปูมันจะกัดกัน ตอนที่เราพยายามจะถ่าย ก็คือเสียของนะครับ ตัวนี้ น่าจะอ่อนแน่นอน มีไข่แล้วครับแต่ว่ายังน้อยอยู่ ปล่อยลงน้ำไปครับ ยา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 โอ้ยอย่ากัดกัน ได้ครับได้ปูไข่อีกหนึ่งตัวการมัดเลย เสร็จงานเรียบร้อยครับผม ก็ได้ปูปล่อยไปสิบเจ็ดตัวนะครับ ก็ลงน้ำไปแล้ว ตัวที่ขนาดเริ่มใหญ่ ส่วนไอ้ตัวเล็กๆนี่ เดี๋ยวก็ไปปล่อยธรรมชาติอีกที่หนึ่งครับ ตัวเล็กๆก็ มันต้องไปให้มันลอกคราบก่อน แล้วก็นี่ครับ ได้ปูขาย ได้ปูขายห้าตัว ก็โอเคครับ กับการซื้อเหยื่อมา ดักปูริมละแวกริมชายฝั่งนะครับ สิบใบ ได้ปูเยอะอยู่นะครับผม แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนกู้ให้ดู เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่อีกครั้งนะครับ ตอนไปทั้งไปไปดักวางแล้วก็ตอนไปกู้เลย ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะได้เยอะก็เลยไม่ได้พกไป เดี๋ยวมาดูตอนที่ไปเริ่มวางแล้วก็ไปกู้ตอนเช้า แล้วก็มาสรุปเป็นคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้ก็ดูตอนที่ได้ผลผลิตไปก่อนแล้วกัน นี่ครับ เสร็จ เสร็จเรียบร้อยครับ ไปแล้วครับผม กับช่องเอก Yin Yang story นะครับ <laughs> ไม่ได้ถ่ายทำมานานแล้วครับ พอดีไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ก็เลย ไม่ค่อยได้ถ่าย แต่นี่มันเริ่มเข้ามรสุมแล้วครับ มันก็จะมี มันก็จะมีปูมาให้ถ่ายเยอะขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ปูเล็กๆก็ปล่อยลงนาธรรมชาติครับ ให้เขาไปเจริญเติบโตก่อนนะครับ ก็วิ่งกันเจี้ยวเจ้านะครับ วิ่งไปแล้ว บางตัวก็วิ่งเข้ารูเลย บางตัวก็วิ่งลงน้ำนะครับ เขาก็ไปเจริญเติบโตลอกคราบ แต่ที่บ้านผมยังดีนะครับ ยังไม่มีปลาหมอคางดำมาถึง เพราะว่าเปิดดูยังไม่เจอ ถ้ามานี่ก็คง จะวุ่นวายเหมือนทางสมุทรสงครามเหมือนกันครับ ผลผลิตก็อาจจะไม่ได้เยอะแบบนี้ ปูก็จะไม่ได้หาง่ายแบบนี้นะครับ ถ้าเจ้าตัวนั้นมาถึงแล้ว ไปแล้วครับ เสร็จภารกิจ ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผม ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ